ที่อยู่ตรงหน้านะครับจะเป็น เนื้อสันนอกโคขุนนะครับ ดรายเอจ นะครับ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ตาโปรบูชเชอร์ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี แรกนะครับที่ออกมาย่างสเต็กนะครับ หลายๆช่องนะครับยูทูบเบอร์ก็ ทำกันเยอะมากเลย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ทำด้วยนะครับวันนี้ วันนี้จะทำสเต็กนะครับ สเต็กสันนอกโคขุนทาน นะครับ ตอนนี้ก็เอาเนื้อออกมาพักก่อนนะครับ พักให้ได้ในอุณหภูมิห้องนะครับ พอเพิ่งออกมาจาก ตู้เย็นเลย สำหรับเครื่องปรุงในวันนี้นะครับ ก็มี น้ำมันมะกอกนะครับ ไว้ทาผิวเพื่อความชุ่มชื่นนะครับ เกลือนะครับ แล้วก็พริกไทยดำครับ หลังจากที่เราพักเนื้อแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับ เราจะทา น้ำมันนะครับ ลงไปบนเนื้อนะครับ เพื่อให้ผิวชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำนะครับ ชอบเยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เกลือครับ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับ
ป๊า ป๊า ป๊า
ครับผมภูผาทำไม่ทานครับ เสร็จแล้วก็นวดนะครับ ให้ เกลือกับพริกไทยนะครับ ได้ซึมเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปย่างกันครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เล็กน้อย รอกระทะร้อนนะครับ ควันขึ้นหน่อยๆนะครับ ลงไปต้องมีเสียงสู้ซ่านะครับ เราจะย่างไปข้างละประมาณ สองนาทีนะครับ เพราะว่าเนื้อค่อนข้างหนานะครับ เราจะลองกลับด้านดูนะครับ ขึ้นลายสวยงามนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่เราต้องการอยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบ นะครับ แล้วก็ ย่างให้ทั่วนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เราควรพักเนื้อไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เพื่อให้เวลาที่เรานะครับ หั่นออกนะครับ จะได้เกิดความชุ่มชื่นนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับ ว่า ภายในจะเป็นยังไงกันนะครับ นุ่มๆเลยนะครับ และนี่ก็ออกมาแบบที่ต้องการนะครับ ข้างในเป็นสีชมพูนะครับ ข้างนอกก็ เบิร์นกริลให้ ให้มันออกสีคล้ำๆอมไม่ไหม้นิดนึงนะครับ ผมชอบประมาณนี้นะครับ และนี่คือสันนอกโคขุนนะครับ ที่ผมทำในวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างพอใจครับ เป็นสเต็กมีเดียมแรเลยนะครับ สีภายในเป็นชมพูนะครับ ข้างนอกก็สีน่ารับประทานนะครับ กริลมากำลังดีนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สำหรับท่านที่ชอบความเข้มข้นนะครับ หรือ เผ็ดร้อน ก็เพิ่มพริกไทยดำได้ ผมชอบมากเลย ใส่เข้าไปอีก เกลือหน่อย อือหือ แจ๋วเลยครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับผม มีข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ